เก็บตกงานปิดวงน้องอุ๋งอิ๋งทำคนในงานอึ้งแล้วก็ ตะลึงไปทั้งงานเนื่องจากอะไรเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง โอ้โห วันปิดวงนะลุงดูแต่ไลฟ์สดเลยไม่ได้ดูรายละเอียดช่วงแรกๆของคลิปคนหลายคนเนาะ แต่วันนี้มีจังหวะเวลาเข้าไปดูเลยไปเก็บตกเอามาเล่าให้ฟังมันเป็นอะไรที่ มหัศจรรย์พันลึกอะแปลกมากแปลกอะไรมีสามแปลกนะครับที่มัน เกิดเหตุการณ์ที่เหลือเชื่อแล้วก็คนในงานรับรู้ได้รู้สึกได้เลยว่า มันแปลกมันเป็นไปได้อย่างไรอะไรเงี้ยมัน <laughs> มันไม่น่าเป็นเป็นแบบนี้นะครับเหตุการณ์แรกคือ ช่วงสักประมาณบ่ายๆเนาะ เกิด กลุ่มเมฆฝนมาแล้วก็พายุเขาเรียกอะไรนะ พวก กรมอุตุนิยมพยากรณ์อากาศว่าจะมีฝนเยอะมากเลยดูเส้นทางฝนดู แอปฝนแล้ว แน่ๆเลยคืนนี้ในวงสาวน้อยที่แสดงที่บ้านแพงนะครับคืนนั้น แล้วก็ลมแรงมากคนอยู่ในงานก็ เกิดอาการว่าโอ้โหจะรอดไหมคืนนี้จะจะตกเต็มที่ไหมเพราะว่าคืนก่อนหน้านั้นตกตลอดรุ่งเลยนะครับคือตกตั้งแต่หัวค่ำยันเช้าเลยคืนวันที่ยี่สิบแปด แต่วันที่ยี่สิบเก้าเป็นงานสาวน้อยอากาศก็เย็นสบายตั้งแต่เช้านะครับ บรรดาคนเข้ามาดูงานก็เยอะแยะมากมายเลยเต็มเวทีเต็มงานอะ สุดยอดของงานในการรวมพลคนที่ไปดูรถบัสไปประมาณ สามสี่ คันแล้วก็รถตู้ ที่เหมาไปดูลูกสาวเนาะ ทั้งออนซอนอีสานทั้งบ้านโฮมฮักบ้านฮักหลายๆหลังไปที่จะ ไปให้กำลังใจลูกสาวในวันนั้นแต่เหตุการณ์ที่ปรากฏออกมาคืออุตุนิยมพยากรณ์ว่าจะมีฝนนะครับ พายุลมกระโชกเต็นท์เต็นท์กระจายไปหลาย หลายหลัง หลายหลัง นะเต็นท์กระจายไปหลายหลังเลยก็ทำให้ สภาพอากาศหรือคนใจไม่ดีว่าคืนนี้ไม่รอดแน่อะไรเงี้ย พอยุทธเลยออกมาจุดธูปนะครับจุดธูปหน้ารถตู้รถพระ นะขอ สวดไปโน่นนี่นั่นขอนะครับน้องอิงก็ช่วงนั้นก็เล่นอยู่กับ ทักอยู่กับเพื่อนๆในเต็นท์ข้างๆหน้ารถตู้แล้ววิ่งพูดคุยกับ พวกน้องๆแถวนั้นแล้วก็ออกมามือเกาะเสานะ ออกมามองสภาพอากาศเกาะเสาเต็นท์นะนะ ว่าโอ้โหลมก็แรง ครึ้มก็ครึ้มนะ แล้วอยู่ๆน้องก็เดินออกมา ข้างประยุทธ์พร้อมกับพี่หมอนอิงไปจุดธูปมาให้เลย นะครับไปจุดธูปมาให้ น้องก็กำธูปแล้วนะกลัวยี่สิบกว่าดอกมั้ง ประมาณนั้นแหละ น้องก็มาพูดเลย ขอให้ฝนไม่ตกขอให้งานแสดงราบรื่นอะไรเงี้ย ผลปรากฏว่าหลังจากน้องจุดธูปได้ไม่นานนะฟ้าเปิด โล่งโจ้งเลยฝน ลงมาเม็ดใหญ่ๆไม่กี่เม็ดปอกแปะแล้วหายไปเลย เหลือเชื่อ อ่ะ <laughs> มาพ่อหนูช่วยเห็นคำพูดที่อยู่ในคลิปนะมาพ่อหนูช่วย นะพ่อคงคงจะคงจะบอกว่าพ่อยุทธเอาไม่อยู่แล้วล่ะมาพ่อหนูช่วย นางก็มาพูดมาขอแบบ จริงใจอะ ตรงไปตรงมานะโอ้โห แล้วก็เหลือเชื่อ ไม่มีฝนเลยตั้งแต่นางบอกจุดธูปเสร็จไม่มีเลยโอ้โหงานนั้นมันมากสนุกมากยันฮอดแจ้ง นี่แหละเห็นไหม มันเป็นอะไรที่คนดูก็งงอึ้ง คนอยู่ในวงก็ทึ่งว่าโอ้น้องอิงมีพลังในการ ไม่ใช่หยุดนะแต่มันมันนานๆทีอ่ะ ถามว่านางจุดทุกครั้งแล้วฝนไปทุกครั้งไม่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 แต่ครั้งนี้เป็นครั้งพิเศษจริงๆเลยไม่น่ามันมันก็เหลือเชื่อในเดือนที่แล้วนะมีเรื่องเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นกับน้องอิงนะสองสองเรื่อง เรื่องแรกก่อนที่มาเป็นเรื่องปิดวงแล้วมีฝนแล้วขอแล้วไม่มีนะขอแล้วฝนหายกับเรื่องที่สองน้องไปขึ้นศาล ที่บ้านเนาะ ศาลตายายหรือศาลเจ้าที่เก่าๆแล้วปรับแม่หน่อยทำอันใหม่ให้แล้วก็ไปไหว้นะครับก็เกิดพระอาทิตย์ทรงกฎ ที่ ที่ศาล มันเป็นอะไรที่ยากนะอยู่ๆก็ดูเราดูปกติพระอาทิตย์ไม่ได้ทรงกฎง่ายๆนะแต่ละที่ในในแต่ละพิธีที่ทำนะ แต่วันนั้นพระอาทิตย์ทรงกฎ ในตำแหน่งที่ คนอยู่ในงานที่นั่นนะเห็นชัด มันก็ยากตรงนี้แหละ <coughs> มันเป็นปาฏิหาริย์มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อมันมองไม่เห็นแต่มันรับรู้มันพิสูจน์ได้หลายๆเรื่องแล้วกับน้องอุ๋งอิ๋ง ใครคิดว่า น้องอิงมีพลังแบบนี้จริงๆคอมเมนต์มา <laughs> สุดจริงๆลูกสาวเราเนี่ยสุดมากสุดมากนะครับ ลุงเลยเอาเก็บตกเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องเหลือเชื่อแต่มันเป็นมันเกิดขึ้นจริง นะก็บอกว่าคนในงานทั้งงานนะไม่เชื่อว่าฝนจะไม่ตกนะดูสีหน้าท่าทางนี่สัมผัสได้จากการดูไลฟ์สดช่องไลฟ์สดเอาให้ดูนะก็เห็นประมาณนั้นจริงๆนะครับ แต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะมันผ่านไปแล้วไปพบแต่สิ่งดีๆนี่แหละสุดยอดพลังลูกสาวจากความดีของลูกสาวทำให้ลุงอยากจะแบ่งปันความรู้เรื่อง การหารายได้จากอากาศด้วยโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวนะครับ ใครสนใจเรียนเข้าไปที่ช่องลุง ช่อง หน้าช่องเสร็จก็คลิกตรงนี้ทีหนึ่ง มาดูดิมือ ใหม่นะครับ มัน อึ๊บเข้าใหม่ อึ๊บเข้าใหม่อึ๊บเข้าใหม่เอาหายหาย หายหาย มาเดี๋ยวตัดเอาปึ๊บ จึ๊ก ก็ลุงจะมาแบ่งปันการสร้างรายได้จากอากาศด้วย ด้วยโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวนะครับ มาแล้ว ใครสนใจที่จะสร้างรายได้จากอากาศลุงสอนฟรีนะครับให้เข้าไปที่หน้าช่องลุงอันนี้ นะเข้าไปหน้าช่องแล้วคลิกหนึ่งทีที่หน้าช่องนี้ นี่มันจะเข้ามาที่หน้าช่องใหญ่เรียกเนี่ยหน้าช่องหลักที่มีอันนี้ด้วยแล้วคลิกตรงนี้นะครับตรงนี้อีกหนึ่งที มันก็จะเห็นลิงก์ตัวนี้เห็นไหมครับ แล้วคลิกที่หน้าลิงก์เขียวๆนี่แหละ มันก็จะวิ่งเข้าไปในช่องเรียนห้องเรียนนะเรียนฟรีมีนักเรียนรออยู่ในนั้นแล้วสี่ร้อย ยี่สิบกว่าคนนะครับลุงจะไลฟ์สดสอนทุกวันมีคลิปดูย้อนหลังนะเพื่อที่จะให้พวกเราอะที่อยู่บ้าน ไม่ไม่ได้ทำอะไร มีรายได้จากการ หาเงินจากอากาศแบบลุง แบบลุงนะครับลุงมีรายได้จากการหาเงินจากอากาศ ได้หลายช่องทางมันมีสี่ช่องทางใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวมีรายได้ทั้งสี่ช่องทางเลยนะ ทำครั้งเดียวแต่ ส่งไปได้สี่ช่องทางแล้วมีรายได้กลับมานะเราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะใครสนใจอยากเรียนก็เข้ามาเรียนตามนั้นแล้วก็ถ้าเข้าไปไม่ถูกก็พิมพ์คำว่าสนใจทักพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์นี้ สนใจใต้คอมเมนต์นี้เดี๋ยวลุงจะส่งลิงก์ไปให้เนาะ แล้วก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ของเล็บอ้วนชวนคุยไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสนุกสนานแบบนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาว มาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่นะ พิมพ์ใน Google ว่าบ้านทุ่งคาเฟ่ก็จะขึ้นละมากินข้าวมากินกาแฟ มาพบปะพูดคุยกับลุงได้นะคลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>